คุณเคยอยากจะจีบใครสักคนแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับเขายังไงดีหรือเปล่า Have you ever wanted to flirt with someone but couldn't think of anything to say to get the conversation started? จากนี้เป็นต้นไปไม่ต้องเครียด เพราะว่าอดัมได้หยิบประโยคเด็ดโดนใจ ไว้ให้คุณได้เอาไปใช้เริ่มคุยกับคนที่คุณอยากจะจีบ No need to stress from here on out because I've got some funny pickup lines that are perfect for breaking the ice with the person that you want to flirt with. เริ่มต้นจากแนวแรกก็คือชมว่าเธอเป็นนางฟ้า Let's start with the first style, which is telling her that she's an angel. เช่น เจ็บไหมจ๊ะ
Huh?
ก็น้องตกจากสวรรค์แบบเนี้ย Did it hurt when you fell from heaven? หรือขอพี่ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมจ๊ะ จะได้เอาไปให้เพื่อนดูว่านางฟ้ามีอยู่จริง Can I get your picture to prove to my friends that angels really do exist?
What?
แนวต่อไปก็คือแนวตกหลุมรัก The next style is the falling in love style. เช่น เหนื่อยไหมจ๊ะ ก็เล่นมาวิ่งอยู่ในหัวใจของพี่ทั้งวันเลย Are you tired? Because you've been running through my head all day.
Huh?
หรือมีพลาสเตอร์แปะแผลไหมจ๊ะ พอดีว่าพี่ได้แผลมาจากหลุมรักที่น้องขุดไว้ Do you have a band-aid? I hurt my knee when I fell for you. ต่อไปเป็นแนวชมความสวยของเธอ The next style is complimenting her beauty. เช่น มีแผนที่ไหมจ๊ะ เพราะว่าความสวยของน้องทำให้พี่หลงทางอยู่ในหัวใจ จนหาทางออกไม่เจอ
Huh?
Do you have a map? I just keep getting lost in your eyes. ต่อไปก็คือแนวนางในฝัน The next style is the dream girl style. ขอโทษครับ จำพี่ได้ไหมจ๊ะ ก็เมื่อคืนเราเจอกันในฝันไง Remember me? Oh, that's right. I've only met you in my dreams.
What?
นี่พี่รู้จักน้องมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ สงสัยว่าน้องต้องเป็นแฟนคนต่อไปของพี่แน่ๆ
Huh?
Do I know you? Because you look a lot like my next girlfriend. เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ